สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะ review มีด อ้าว มีดอยู่ไหน เอ่อ มีดอยู่นี่ อึ๊บ อืม ลืมจัดจอก่อน แม่เต็มจอพอดี โคตรใหญ่ <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะครับ ใหญ่มาก เอ่อ มา มาดูกัน เดี๋ยวผมค่อยให้ดูซองนะ ซองมันมีสองซองนะ นะครับ เป็นมีด เอฟ ซี ส่งมาฝากขายนะครับ ช่างท่านนี้ก็ เอ่อ เป็นที่รู้จักในคนเล่นมีดนะครับ อ่ะ มาดูกัน ใหญ่มาก ผมบอกตรงๆนะ ใหญ่มาก หนัก หนักมาก เป็นมีดทรงแข่งขันนะครับ อีเหน็บทรงแข่งขัน เห็นว่าช่างว่าเจ้าของมีดนะครับ ส่งลิงก์ข้อมูลมีดเล่มนี้อะไรมาให้ดูนะ เห็นว่าทำไปแข่งวันที่ สิบสอง มีนาที่ผ่านมานะครับ ช่างเขาน่าเวลาสั่งทำน่าจะสั่งทำเป็นชุดนะ คงไม่ได้ทำไปแข่งแค่เล่มเดียวนะครับ เผื่อเกิดปัญหาหรือเกิดอะไรขึ้นนะครับ เหลือจากงานแข่งก็เอามาขาย ผมคิดว่าอย่างนั้นผมเดานะ โอเค ช่างสอนะครับ อีเหน็บไทยดูเลย ใหญ่หนัก สะใจ ใครชอบของใหญ่ของหนัก ผมแจ้งราคาที่ช่างเขาปล่อยให้กับพี่เจ้าของมีด น่าจะเป็นน้องนะ เจ้าของมีดท่านนี้นะครับผม ก็ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จริงๆมัน หมื่นสามพัน จะมีมีด มีซอง ไข่เด็ก เดี๋ยวผมให้ดูซองนะครับ แต่ว่าแกสั่งซองหนังมาด้วยนะครับ ซองหนังมีเชือก มีอะไรไม่รู้ ใหญ่ยาว อ๋อ มันเอาไว้สะพายด้านข้างนะครับ และมีดก็ลงมาที่เอว เวลาคนเดิน บางคนอาจจะชอบแบบนี้นะครับ ชอบสะพายที่สะพายเฉียงอะนะครับผม อ่า เดี๋ยวค่อยดูซอง โอ้ ที่ผมลองโฮนี่คือแบบมันใหญ่ อ่า เพื่อนดูก่อนนะ กี่นิ้วนะครับ โอ้ ก่อนที่จะวัดขนาดนะครับ อ่ะ ดูใบกันก่อน เหล็กที่ใช้นะครับผม เหล็ก เอส เค ดี หนึ่งหนึ่ง นะครับ หรือ เอส เค ดี สิบเอ็ด ที่เรียกเรียกกันนะนะครับผม ก็เหล็กเกรดนี้ใช้ทำอะไรในงานอุตสาหกรรมนะครับ บางคนอาจจะสับสน เอ้ย เอส เค ดี สิบเอ็ด คือเหล็กอะไร ก็ เอส เค ดี สิบเอ็ด เนี่ยมันเป็นมาตรฐานทางเจแปนนะครับผม ญี่ปุ่น ถ้าเป็นทางฝั่งอเมริกันนะครับ ก็คือเหล็ก ดี ทู นั่นแหละที่เรารู้จักกันนะครับ มีด อีเหน็บใหญ่ๆ เหล็ก ดี ทู นะครับ เอ่อ ถ้าพกเดินป่าก็มีเหนื่อย เพราะมันหนัก ใหญ่หนักมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนชอบ เขาเรียกชอบแบบชอบอะชอบชอบชอบเบอร์เหล็กชอบทรงมีดชอบช่างอะนะครับ โอเคเลย เหล็ก เอส เค ดี หนึ่งหนึ่ง เนี่ยนะครับมีส่วนผสมของ คาร์บอนอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดหก นะครับคาร์บอนสูงนะนะครับ แล้วก็มีซิลิคอน ศูนย์จุดสี่ แมงกานีส ศูนย์จุดหก ช่วยความเหนียวนะครับนิกเกิลก็ช่วยเรื่องการต้านสนิมส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มี โครเมียมนะครับสูงเลยนะ สิบเอ็ด ถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบจะเป็นสแตนเลสแล้วนะสแตนเลสมันประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต้านสนิมนะครับตัวนี้ก็คือคุณสมบัติต้านสนิมดีดีเลยแหละดี ดีมากๆนะครับ แต่มันไม่ได้มากที่สุดนะแต่ก็คือดีอ่ะสำหรับมีด cutting และใช้เหล็กเบอร์นี้นะครับแล้วก็มีความเหนียวนะครับมีส่วนประกอบของวาเนเดียมใช่ไหมใช่นะครับ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า นะครับ ที่สำคัญนะครับผมช่างสอเนี่ย เหล็กเบอร์นี้นะครับผมส่งอบชุบโรงงานนะครับ ผมก็ ชื่นชอบชื่นชมช่างนะที่ว่าเหล็กบางเบอร์ช่างส่งอบชุบโรงงานบางเบอร์ช่างทำเองนะครับ เพราะว่าเหล็กเบอร์นี้นะครับและความหนาขนาดนี้นะส่งอบชุบโรงงานเนี่ย ด้วยความร้อนที่คงที่ อุณหภูมิที่คงที่ระยะเวลาที่คงที่เนี่ยครับ มันจะส่งผลกับประสิทธิภาพของมีดของเหล็กนะครับผมและการอบคืนไฟการอะไรพวกนี้นะครับ มันก็น่าจะ มาตรฐานกว่าทำ ด้วยเตาควบคุมอุณหภูมิที่บ้านนะครับเพราะว่า ความแม่นยำทางอุณหภูมิในโรงงานอุตสาหกรรมผมว่ามันก็สูงกว่านะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ได้ค่าความแข็งที่แน่นอนนะครับอยู่ที่เล่มนี้เห็นแจ้งมาว่าอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปดถึงห้าสิบเก้า เอช อาร์ ซี ถือว่าสูงมากนะครับ ความแข็งก็แข็งแล้วแล้วยังจะโคตรหนาอีก โอเค เอส เค ดี สิบเอ็ด เนี่ยพูดยาวเลยนะเพราะว่าต้อง present เยอะเพราะว่าหนึ่งราคาแรง สำหรับบางคนแต่คนที่เขาซื้อไปเนี่ยเขามองว่าราคาไม่แรง เอฟ ซี ช่างสอนเนี่ยบางคนซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกนะครับ ส่วนพี่ที่มาดูแล้วบอกว่า แพงกว่าทองไม่ซื้อหรอกอันนั้นก็คือมันเป็นความคิดส่วนบุคคลครับพี่ อันนี้มันมีคนซื้อนะครับผม ถึงไหนแล้วในงานอุตสาหกรรมใช้ทำอะไรนะครับผม เครื่องมือตัดดอกสว่านใบเลื่อยนะครับเหล็กเบอร์นี้นะครับหรือ milling cutter น่าจะหมายถึงไอ้ตัวที่เอาไว้ปาด ผิวเป็นใบปาดผิวเหล็กอีกทีหนึ่งครับก็คือมันใช้เหล็กเบอร์นี้ในการเอาไปทำงานอุตสาหกรรมประเภทนั้นแล้วมันมาเป็นมีดมันก็คงจะแบบ โคตรจะเหมาะนะครับส่วนด้ามเป็นไม้ชิงชันนะครับผมก็ อัดมาแน่นแน่นหนา เพื่อนๆสังเกตนะครับ มีดแข่งขันกับมีดทั่วๆไปเนี่ย การเจาะรู เจาะรูตรงนี้ มีดแข่งขันของช่างทุกคนส่วนใหญ่จะทั้งหมดเลยแล้วกัน ผมว่าน่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เคยเห็นหลุดมาครั้งหนึ่งเจาะตรงนี้แล้วเอาไปฟัน รู้สึกว่าช่างท่านนั้นได้เลือดนะครับ เจาะตรงนี้ผูกเชือกร้อยเชือกมาที่ตรงข้อตรงนี้นะครับผม มันจะปลอดภัยกว่าเจาะตรงนี้แล้วก็ร้อยเชือก สมมติบางคนกลัวมีดหลุดมือ เอาเชือกมาร้อยตรงนี้นะครับ การฟันเนี่ยมีดเวลามันมีแรงสะท้อนแรงอะไรเงี้ยครับ แรงดึงของเชือกเนี่ยมันมีผลนะครับ อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ช่างส่วนใหญ่นะครับ เขาก็จะเจาะรูตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการแข่งขันนะครับ ก็โอเค เนี่ยไม้ผมยังไม่อยู่เลย เดี๋ยวนะ ต้องวางไม้ดีๆหน่อย อึ๊บ อืม มีดมันหนัก ขอดูคมดิ เป็นยังไง มีดใหม่ไม่เคยใช้งานนะครับ อือหือ เห็นไหม ไม่เคยใช้งานจริงๆนะครับ กิบเลยนะครับผม อ่ะ มาดูสเปคกันนะครับ อืม เห็นไหม หลุดจอเลย ใหญ่จัด ขยับกล้องตาม อืม นะครับ ตรงนี้มีรอยหน่อยหนึ่งนะ ผมเห็นรอยนะครับ หรือว่าเป็นรอยมือผม เดี๋ยวผมลองเช็ดให้ นิดเดียวจริงๆ น่าจะเกิดจากการสีของซองนะครับ ชักเข้าชักออก สิบเอ็ด นิ้วนะครับผม ส่วนตัวด้ามนะครับ หก นิ้วนะครับ หน้ากว้าง สาม นิ้วเลยนะ กว้างมากนะครับ ความหนาเหรอ ผมปรับซีโร่ก่อน ขอเป็นหน่วยมิลนะครับผม โอเค อืม เพื่อนๆดู เกือบเซนเลยนะ แปดจุดเก้า มิลเลยนะเอ้ยโทษ เก้าจุดเก้า เก้าจุดแปด มิลเลยนะ เดี๋ยวนะ อ้าว เซนหนึ่ง โอ้โห มีดหนาเซนหนึ่งนะทุกคน ตรงปลายเท่าไหร่ เจ็ด มิลนะครับ เดี๋ยวนะ ผมตรงปะ อึ๊บ ระนาบไหม โอเค หนึ่งเซนนะทุกคน หนึ่งเซนนะครับ สิบ มิลนะ มีดหนาหนึ่งเซน สตาร์ท มีดทรงแข่งขัน ฟันไปเถอะ ผมว่ามือคนหักก่อนอ่ะ ก่อนมีดจะหักนะครับ และอบชุบโรงงานด้วยโคตรมาตรฐานนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ลองก็ลองไม่ได้ ไม่ลองนะครับ เพราะว่าของแพง เผื่อมีคนซื้อ อ่ะเดี๋ยวผมขอเช็ดทำความสะอาดหน่อยอึ๊บลงน้ำมันเดี๋ยวลงน้ำมันให้แกนะ อ้อลืมให้ดูทรงใบปาดมาเป็นแบบ V นะครับ V ก็ต่อให้ V เถอะนะเพราะว่ามันหนานะครับ ตรงปลายช่วงใบเนี่ยเนื้อเหล็กยังเหลืออีกเยอะเยอะมากเลยนะครับผมและตรงนี้ก็จะเป็นคมลงมานะครับ ก็ ถือว่า โอเคเลยนะครับช่วยในการตัดผ่านได้ดีนะครับ การปาดใบ V แบบนี้มานะครับผมลดแรงเสียดทานนะครับระหว่างผิวผิวคือไม้กับเหล็กนะครับแต่ถ้าเป็น ใบหนาๆคมเป็นแบบคอนแวตคมขวานป่องๆนะครับอันนั้นจะแข็งแรงแต่ว่าการฟันเนี่ย มันจะมีแรงเสียดสีกับไม้เยอะนะครับอาจจะทำให้เหนื่อยนะครับอันนี้คือเขาคิดมาเพื่อเอาไปแข่งขันนะครับแล้วก็เพิ่มความหนาของใบนะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่จะไปแข่งขันและใช้ เล่มนี้ ต้องฝึกยกน้ำหนักก่อนดัมเบลก่อน นะครับ <laughs> ไม่งั้นหอบอ่ะมาดูน้ำหนักดิ น้ำหนักเท่าไหร่ นะเดี๋ยวผม zero ก่อน ศูนย์ละเฉพาะมีดนะครับผม หนึ่งกิโลหนึ่งร้อยกรัม สักครู่นะครับให้ฮอไปก่อน หนึ่งพันหนึ่งร้อย กรัมนะครับก็คือหนึ่งกิโลหนึ่งขีดนะครับผมเฉพาะมีดนะ อ่ะ present มีดเสร็จแล้ว ผมวางแบบนี้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยเช็ดทำความสะอาดให้แกนะครับ วันนี้ทำไมไม่เอาโต๊ะไม้มาเพราะว่าเมื่อกี้ทดสอบมีดเล่มหนึ่ง ทำบนเนี่ยบนขอนไม้นะครับ นี่ก็เลยต่อด้วยมีดช่างสอเลยส่วนซองนะครับผมซองไข่เด็ก อุ้ย ผมจะลองดูโอเคก็ใช้ได้แต่ถ้าหนา หนาหนากว่านี้ก็ยังก็จะดีนะครับแต่ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอลองซองดิ เช็ดมีดก่อน เผื่อมันมีขี้ฝุ่นหรือว่ามี เศษหินเศษดินเศษไม้แล้วผมสอดเข้าไป ข้างในซองมีดคนอื่นเขาจะเป็นรอยนะครับผม แน่นแน่นมาก ปลอดภัยแน่นอนหนักหนึ่งกิโลนะครับกระแทกไม่หลุดนะครับ แน่นมากวิธีเอาออกก็ช่างเขาทำไว้ให้แล้วเอานิ้วดันตรงนี้นะครับผม เวลาจับก็พยายามจับอย่างนี้นะครับอย่าไปเผลอจับแบบนี้ นะครับผมคือคนเล่นมีดก็รู้นะครับแต่ก็ ผมก็ขออนุญาตเตือนนะครับบางทีเราพูดซ้ำๆเนี่ยนะครับอย่ารำคาญนะ <laughs> เพราะว่าด้วยความหวังดีนะครับเอาจับตรงนี้นะครับมันจะปืดเข้านิ้วได้นะครับพยายามจับหนีบ นะครับก็โอเค ซองก็ ซองไข่เด็กก็แน่นแน่นดีแน่นดีเลยนะครับผม ซองหนังล่ะ โอ้ย โคตรใหญ่หนัก ซองหนังเหรอ ลองดิ ฟืด หืมผมกลัวคมมันบาดซองจัง แต่ช่างเขาคงทำมาแล้วล่ะ คงคิดมาแล้วนะช่างนะ ถ้าผมแทงไปมันจะขาดไหมเนี่ย มันเหมือนมันพอดีกับคมเลยอะ มันมีช่องมีอะไรเข้าไหม ผมก็พยายามส่องนะทุกคนนะ จะมาพังมาพังที่มือผม เฮ้ย ถูกปะ โอ้โห แน่นจัง ว้าย ไม่กล้า <laughs> มันคงเข้าได้แหละนะครับ ถ้าพังก็ขาดหรืออะไรก็ส่งให้ช่างซ่อมนะครับ มันทำไมมันดูมันขับจัง พอดีเลยอะ พอดีเกินอะกลัว เอาเอาเอาไหนๆก็ไหนๆแล้ว ต้องลองเผื่อขายได้ โอเค ได้ได้ทุกคนได้ โทษทีมันแค่ฝืดนะครับ <laughs> ไม่มีอะไร เออ แบบนี้ก็ดีนะครับ เดิน หนักเท่าไหร่ ถ้าใส่ใช้ซองหนัง เมื่อกี้หนึ่งกิโลหนึ่งขีดใช่ไหม ศูนย์ โอเค ถ้าใช้ซองนี้ อึ๊บ หนักเท่าไหร่ หนึ่งกิโลสามขีดนะครับ ขึ้นมาสองขีด สองหนังนะครับผม โอ้ ใช้ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาและก็จะจบแล้วนะครับ อึ๊บ อืม ซองหนังก็ดี ใส่แล้วไม่เป็นรอยนะครับผม แต่ว่า อ๋อ อันนี้มันก็มีคุณสมบัติต้านสนิมดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ก็ควรจะเอาออกมาดูบ้างนะครับ โอเค ผมวางซอง หนึ่งซอง ซองหนัง นะ ซองหนังนะ จากช่างสอนะครับ มั้งนะ เพราะว่าทั้งหมดนี้มาจากช่างสอหมดเลย แล้วก็ซองไข่เด็ก อืม เห็นไหม โอเค นะครับ ราคาที่เจ้าของมีดได้มานะครับผม ทั้งหมดนะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ มีดกับซองไข่เด็ก หมื่นสามพัน แต่เขาเพิ่มซองหนังมา หมื่นสี่พัน นะครับ เสนอขาย เก้าพันเก้าร้อย บาท ถ้วนนะครับ ต่อรองได้ลดได้อีก บอกแบบนี้เลยนะครับผม แต่อาจจะลดได้เยอะหรือไม่เยอะไว้ผม ถ้าทุกคนต่อมาและผมถามพี่เจ้าของมีดเขาลดเพื่ออยากจะปล่อยก็จบกันนะครับ แต่เบื้องต้นต่อรองได้ครับผม อ่า ผมก็จบการ review เพียงเท่านี้เลยนะครับ แจ้งราคาไปแล้วนะครับผม โอ้ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวโดน เอฟ ซี ด่า เอฟ ซี บอกว่าติดต่อยากจังช่องนี้นะครับ แต่ก็มีบางคนที่ซื้อมีดผมประจำนะ ติดต่อไม่ยาก <laughs> นะครับ ผมแซวเล่นนะ ขอโทษนะ คอมเมนต์ได้นะครับ นี่เบอร์ผมนะครับผม แอดไลน์ผมจะถนัดไลน์นะครับ เพราะบางทีผมอาจจะทำงานไม่สะดวกรับโทรมาเนี่ย บางทีผมไม่ได้รับนะครับ แล้วผมอยู่บ้านผมจะปิดเสียง นะครับ เพราะว่า ลูก ชอบเล่นโทรศัพท์นะครับ จะเบาเสียงไม่ถึงกับปิดหรอกนะครับบางทีแฟนจะได้ยินแล้วบอกมีโทรศัพท์มานะครับก็ประมาณนี้จบนะครับผม การ review เพียงเท่านี้นะขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่ ไม่รู้จัก กันโดยส่วนตัวมีความเชื่อใจมั่นใจว่าผมไม่โกงไม่หนีไม่ชักดาบ ส่งมีดมาฝากขายนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ